สวัสดีค่ะนะคะ Random นะคะ หัวข้อนี้ก็คือว่าถึงคนนะคะ ถึง บรรดาลูกหลานพญานาคทุกคนนะคะ ที่มาพบมาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูนะคะว่าสายยานพญานาคนะคะสำหรับผู้ที่นับถือนะคะ หรือว่าเลื่อมใสนะคะ คุณนะคะกำลังสื่อสารอะไรกับท่าน หรือว่าอะไรที่ท่านอยากจะบอกคุณสื่อสารถึงคุณ คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้หมอโบใช้ไพ่เด็กนี้ให้นะคะ ซึ่งเป็น ครั้งแรกนะคะ เอาเป็นว่า ถึงลูกหลานพญานาคนะคะ EP ที่1นะคะ ใช้เด็กนี้ให้นะคะ ชื่อว่า ทิพนาคานะคะ เพิ่งมาถึงแล้วก็เจิมให้เลยนะคะ <laughs> สำหรับแฟนเพจก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูคลิปยาวๆนะคะ ก็ไปที่ bowe64tarot ที่ YouTube ได้นะคะ จะทำ pickacard อีกรอบนึง แต่อันนี้ก็คือขอเจิมเป็น random ก่อนนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากขลังมากนะคะ เดี๋ยวขอสับก่อนเนาะ EP ที่1นะคะ ถึงลูกหลานพญานาคทุกคนนะคะ วันนี้ก็ ขอบพระคุณสำหรับ คุณแม่ที่ส่งมาให้นะคะ FC ไม่ขอนี้ไม่ออกนามนะคะ <laughs> ลูกหลานพญานาคทุกคนนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้สาธุนะคะ วันนี้วันจันทร์เนาะที่ทำคลิป อะไรก็ตามที่ดลจิตดลใจให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะมีบางอย่างนะคะ ที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคำนำทางอะไรใดๆก็ตามนะคะ ให้เปิดใจแล้วก็มีวิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มาเริ่มกันเลย คอร์สไพ่ยิปซีตอนนี้เหลือ3ที่นั่งนะคะ ใครสนใจก็คือทักหาแอดมินได้นะคะ ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ไพ่ใหม่มากนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาในการสับ เริ่มกันเลย เอ้า สีเดียวกันเลยอะ เพิ่งเห็นนะคะ สีเดียวกันเลย สองดาบขึ้นมานะคะ พลังงานของคุณ ว้าว หนึ่งดาบนะคะ สาวกพญานาค ลูกหลานพญานาค Six of Pentacles นะคะ Ten of Wands บางคนเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงินเนาะเป็นไหม <laughs> บางคนในที่นี้เหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงินต้องเดินทางต้องแบบทำงานต้องแบบหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะนะคะ เอาละค่ะบางคนบางท่านน่าจะมีการเดินทางมาหรือว่าออกจากสถานการณ์บางเรื่องบางอย่างมานะคะได้ไม่นานนี้เองนะ หน้าที่ความรับผิดชอบใหญ่ยิ่งนะคะภาระเยอะอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกนะคะคุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของเงินกับโอกาสนะคะ ตอนนี้ตอนที่คุณเข้ามาชมมาดูคลิปนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะการตัดสินใจการเลือกบางอย่างนะคะคนสองคนทางสองทางงานสองงานซึ่งเป็นโอกาสที่คุณได้รับ นะคะซึ่งสิ่งที่คุณแบบ กำลังตัดสินใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบ ได้รับการแบบ support นะคะจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าองค์พญานาคของคุณนั่นเองนะคะที่บางคนก็เคยขอไว้นะคะ บางคนเดินทางก่อนหน้านี้มีการเดินทางผ่านน้ำด้วยหรือเปล่าหรือว่าบางคนก็ไปวัดมานะคะ บางคนไปวัดมาก็มี ขอดูหน่อยนะคะว่า สำหรับคนที่มาเจอมาพบคลิปนี้นะคะทำไมท่านนะคะถึงให้คุณมาเจอคลิปนี้คะ สองคทา ลูกแก้วสีแดง บางคนก็แบบว่าฝันเห็นลูกแก้วสีแดงหรือว่ามีเครื่องอะไรนะเครื่องรางของขลังนะคะที่เกี่ยวกับ อะไรนะลูกแก้วของท่านเหรออะไรอย่างเงี้ยสีแดงอ่ะก็มีนะคะ ที่ให้มาเจอคลิปนี้ เหมือนท่านอยากจะบอกคุณว่าอย่าเสียใจกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปเลยนะเพราะว่าโอกาสใหม่กำลังจะมาการขยับขยายนะคะบางอย่างกำลังจะมาเพราะว่าคุณเศร้า คุณเศร้าเหรอคะคุณเศร้าคุณเหม่อ คุณยัง move on กับเรื่องเดิมๆไม่ได้ท่านอยากจะให้คุณมีความหวังมีพลังมีศรัทธานะ อย่า give up กับศรัทธาของตัวเองนะคะ เนี่ยอย่า ทุกอย่างมันมีเวลาของมันท่านอยากจะบอกคุณว่าคุณนะคะ อาจจะเจอบททดสอบเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะนะคะ บางทีจะเป็นแบบช่วงนี้ปลีกวิเวกหน่อยอะไรเงี้ยก็ได้เบื่อหน่ายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะท่านอยากจะให้คุณนะคะแบบ อย่าล้มละความตั้งใจแล้วก็มีพลังแห่งความศรัทธาเยอะๆนะคะเพราะว่าเหมือนท่านจะช่วยดลบันดาลให้โอกาสนะคะเข้ามาหาคุณแล้ว นะคะ Page of Swords ขึ้นมา บางคนกำลังแบบเหมือนคุณนะคะ จะได้รับข้อมูลอะไรบางอย่าง จะได้รับข่าวอะไรบางอย่างเร็วๆนี้ จะมีการติดต่อมา จะได้รับข้อมูลหรือว่าข่าว คุณจะมีแบบเก็บความรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูสิคะว่า นี่คือสิ่งที่ท่านบอกทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ อยากจะสื่อถึงคุณคืออะไรนะขอดูไฮไลท์ของคุณก่อนแล้วกัน ไฮไลท์ของคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากพบคลิปนี้ <laughs> ตื่นเต้น ตึงขึ้นมา Seven of Cups นะคะ offer บางอย่าง นะคะ การเลือกการตัดสินใจจะต้องเลือกดีๆ ตัดสินใจดีๆนะ อย่าใจร้อนค่ะท่านบอกบางคนใจร้อนมากนะคะบางคนใจร้อน ในนี้ จะเลือกอะไรใจเย็นๆนะคะ ตั้งสติก่อน อย่าตัดสินใจช่วงใจร้อนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะคะ หลายคนหลายท่านใจร้อนมากอยู่ในเนี่ย อันนี้อยากจะบอกว่า บางคนก็เจอในฝันก็มี บางคนเพิ่งฝันเห็นพญานาคมานะคะ ไฮโดรเฟนขึ้นมาช่วงเวลาเนี้ยเหมือนมาเตือนสติคุณนะ เหมือนท่านมาเตือนสติคุณในเรื่องของสถานการณ์อารมณ์ของคุณ ไหนจะอารมณ์ที่แบบเบื่อหน่าย มันคลุมเครือ มันแบบ สับสน มันเบื่อ มันหน่าย มัน หลายเรื่องเกิดขึ้นคุณใจร้อนนะคะ คุณไม่รู้จะหยิบจะจับอะไรก่อนนะคะ นี่ท่านขึ้นมาตั้งสตินะคะ สวดมนต์ไหว้พระตั้งสตินะคะ ขึ้นมานะคะ เหมือนท่านบอกคุณว่า ฉันอยู่กับเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับคุณนะ ตั้งสติเตือนสตินะ เจอคลิปนี้คือมาเตือนสตินะคะ Two of Cups บางคนนะคะ มีการฝันเห็นก่อนนะคะ เหมือนแบบกำลังจะเจอคู่ <laughs> กำลังจะเจอคู่ก็มีนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะเจอคู่อ่ะ คุณจะเป็นแบบสายแบบ ผิดพลาดมาเยอะนะคะ ไม่ผิดหวังมาเยอะเรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ย เนี่ยบางคนก็เพิ่งผิดหวังมาก็มีนะคะ เนี่ยนั่นบอกว่าใจเย็นๆ คู่จริงๆน่ะ นะคะ ถ้าใครที่กำลังแบบอกหักเสียใจอยู่ใจเย็นๆนะคะ จะได้เจออยู่ จะได้เจออยู่ อย่าใจร้อนเนี่ย คุณมีอยู่ คุณมีคู่แน่นอน คนที่ศีลเสมอกันนะคะ คนนี้มาพร้อมกับแบบทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินต่างๆนานานะ ศีลเสมอกันน่ะ มาดูเรื่องอะไรบ้างนะคะ ที่เป็น keyword ของคุณนะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ A time for healing นะคะก้มหน้าก้มตาเสียอกเสียใจนะเหมือนท่านเป็นช่วยแบบให้พรคุณนะคะในเรื่องของการเยียวยาให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ Your dream need to practice plan นะคะอะไรที่คุณหวังไว้นะทบทวนแผนการของตัวเอง นะคะแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็หาข้อมูลเยอะๆ You are very close achieve your goal คุณใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะมีสัญญาณอะไรในความฝันนะคะมาบอกคุณอาจจะไม่ได้ฝันถึงท่านตรงๆแต่คุณอาจจะฝันเห็นสิ่งอื่นนะคะนั่นแหละที่คุณแปลกๆใจในฝันนั่นคือสัญญาณบอกว่าความสำเร็จนะคะหรือสิ่งที่คาดหวังกำลังจะมาแต่ตอนนี้ให้ทำสมาธิอย่าใจร้อนนะคะ เวลาที่คุณใจร้อนขึ้นเยอะๆอ่ะไม่เหมือนใครอ่ะประมาณนี้นะคะ Work out your fear นะคะ มันจะมีความแบบบางคนที่เป็นคนที่แบบเครียดกังวลนะคะ แล้วมันจะมีความกลัวอะไรบางอย่างอยู่ลึกๆนะคะในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะควรจะต้องเคลียร์ตรงนี้ออกมาบางคนจะเป็นถึงขั้นเป็นรักมากเกลียดมากโกรธมาก อะไรอย่างเงี้ยรักก็รักมากเกลียดก็เกลียดมากถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาเลยเป็นสไตล์นี้ก็มีนะคะ ทีนี้ถึงท่านโดยตรงเลยนะคะท่านกำลังสื่อสารอะไรถึงคุณณโมเมนต์นี้ อาจจะเป็นได้หลายๆนะคะหลายๆไม่รู้ว่าคุณนับถือองค์ใดนะคะแต่อันนี้จะเป็น general ทั่วไปนะคะกับสายยานของพญานาคทุกคนนะคะ ว้าว คุณได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะจากท่าน Nine of Cup มานะคะ Nine of Cup มา จะมีข่าวเข้ามาค่ะหรือจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ นะคะ กำลังจะมีข่าวเข้ามานะ ว้าว The World ข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวทางไกลคนทางไกลก็ได้กำลังจะมาหรือรวมไปถึงความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ความสำเร็จของในหน้าที่การงานของคุณด้วยนะคะ หรือ The Lover มาแล้ว ความรักที่รอคอยมาแล้วนะคะ มันมีเกี่ยวข้องกับแบบว่าสถานที่เดิมๆอดีตชาติเหรอ คนในอดีตชาติของคุณจะย้อนกลับมา คุณอาจจะเคยฝันเห็นโบสถ์ฝันเห็นวัดที่เคยไปด้วยกัน นะคะ โอ้เดี๋ยวนะ Five of Wands บางคนไม่เชื่อตอนนี้บางทีบางคนไม่เชื่อ ถ้าบอกไม่เชื่อก็ผ่านค่ะอะไรอย่างเงี้ย บางคนไม่เชื่อ บางคนมีปัญหากับความสัมพันธ์ทะเลาะกันก็มี ถ้าทะเลาะกันจะคืนดีกันอยู่นะคะถ้าทะเลาะกันจะคืนดีกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณจะมีข่าวดีเข้ามานะคะในเรื่องของโอกาส ทางความสัมพันธ์ offer ทางด้านการงานอย่างเงี้ยธุรกิจก็ได้หรือว่าการต่างประเทศก็ได้นะคะดีมากๆเลยนะคะท่านอยากจะให้คุณทำอะไรบ้างหรือเปล่าท่านอยากจะให้คุณทำอะไรหรือเปล่า ที่แน่ๆถ้าคุณอยู่ใกล้สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ไปทำบุญบ้าง แล้วก็ The Fool ภายใน30วันนี้ให้คุณไปสถานที่ที่ใกล้น้ำไปเติมพลัง การเติมพลังชีวิตของเรามีได้หลายแบบ แต่คุณเนี่ย นะคะ ภายใน30วันนี้คุณอาจจะไปเติมพลังงานใกล้ๆแม่น้ำสถานที่ที่มีน้ำการเติมพลังเราสามารถเติมได้จาก ถอดรองเท้าเดินพื้นดินพื้นหญ้า ต้นไม้ แม่น้ำ นะคะหรืออาหารและก็แสงอาทิตย์นะคะแต่ของคุณภายใน30วันนี้ถ้าทำได้นะคะไปสถานที่ที่ ใกล้น้ำเติมพลัง นะคะของคุณนะคะ The Fool หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปสถานที่ที่ใกล้น้ำนะคะหรือว่าไปสักการะบูชาท่านใดท่านองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็น หมอโบไม่รู้ว่าคุณเคยเห็นหรือเปล่าที่อาจจะเป็นหนอง ใช่หนองคายไหม ที่เขามีแบบว่าคล้ายๆเจดีย์หรือว่าโบสถ์อะไรอะค่ะ อยู่ตรงท่าน้ำอะ ว้าว Nine of Cups ดีมากเลยอะ การเริ่มต้นมาแล้วนะคะภายใน30วันนี้นะจะมีบางอย่างทำให้คุณยิ้มได้ความสุขความสมหวังของคุณจะเกิดขึ้น นะคะความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้น ตองเก้าเลยไหมเนี่ย <laughs> เก้าอันนี้9คทานะคะ1คทามาแล้วงานใหม่โปรเจกต์กำลังจะมายินดีด้วย นะคะว้าวความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชาย นะคะคุณจะได้เจอกับสตรีนะคะที่มีความเพียบพร้อมนะคะใจดีดูแลเอาอกเอาใจแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าโรแมนติกนะคะชอบ take care ดูแลนะคะเป็นกุลสตรีมากนะคะอาจจะเป็นแบบว่า สายบุญหรือว่าสายพญานาคที่เป็นองค์แบบสีนี้ก็ได้นะคะ สีเหลืองทอง เอ้ยสีแดงทองนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณนะคะก็จะเจอแบบว่า คล้ายๆองค์สีทอง หรือ whatever ไม่เกี่ยวนะคะสีทองสีเขียว คุณจะเจอคนที่มีบารมีนะคะหรือเป็นคนที่แบบว่า เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้ นะคะ ถ้าคุณจะเจอใครนะดีไม่ดีเจอภายใน30วันนะคะอาจจะได้เจออย่างเงี้ยกัลยาณมิตรหรือว่าเจอคู่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบ ล้มเหลวหรืออะไรมาคุณมีคู่ แล้วคู่ของคุณเป็นคู่ที่แบบว่า เคยเจอเคยนั่นกันมาก่อนนะคะเคยทำภารกิจเคยร่วมบุญกันมาก่อน นะคะ ไปสถานที่ใดที่หนึ่งด้วยกันมาก่อนอย่างเงี้ย เอาแหละโอกาสของคุณความสัมพันธ์นะคะสายโสดยินดีด้วยแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากที่คุณจะยิ้มออกนะคะโดยเฉพาะหน้าที่การงานของคุณนะคะ แค่ไปสถานที่ที่ใกล้น้ำมีอะไรอีกไหมนอกจากนี้ มีอะไรอีกไหมเอ่ยอันนี้อยากหลุดออกมา The Emperor สาย บางคนก็เป็นแบบ เดี๋ยวขอดูก่อนใช่อย่างที่คิดหรือเปล่า บางคนขอเงิน บางคนขอเงินกับ องค์ใหญ่ๆสักหน่อยนะคะ ใช่ไหมบางคนเคยขอเคยได้โชคได้ลาภนะคะกับ องค์ออกสีคล้ำๆฟ้าๆหรือว่าเป็น พ่อปู่ศรีสุโธหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ คือคุณแบบว่าขอทรัพย์สินขอโชคขอลาภท่านขอโอกาสท่านอย่างเงี้ย ให้ทำบุญระลึกถึงด้วยนะคะระลึกถึงท่านด้วยเหมือนท่านก็ช่วยเหลือเราเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือนั่นมามีสีเขียวสีฟ้านะคะ สีทองสีเขียวสีฟ้าสีทองไม่รู้แหละ นะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะขอ5ใบนะคะพรใดที่ท่านอยากจะสื่อถึงคุณ พรใดที่ท่านอยากจะสื่อถึงคุณตอนนี้นะคะ ว้าว King of Cup ท่านช่วยคุณอยู่ลับๆนะคะคอยช่วยคอย บันดาลให้แบบลับๆนะคะ สิ่งที่คุณทำคุณไปถูกทางแล้วนะคะ ดีมากเลยอ่ะอันนี้กำลังจะแบบว่า กำลังจะส่งสัญญาณส่งข่าวมาให้นะคะ กำลังช่วยเหลือคุณแบบลับๆอยู่โอ้สุดยอดมาก3ถ้วย พรที่คุณได้รับฉันช่วยเหลือเธออยู่ฉันมองเธออยู่นะ ฉันมองเธออยู่ท่านใจดีมากเลยอ่ะนี่ใจดีมากๆนะคะใจดีอบอุ่นนะคะ แล้วก็ช่วยคุณอยู่ลับๆไม่ค่อยปรากฏสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยสีทองจริงด้วยองค์สีทองสีเขียวนะคะแล้วก็ คุณกำลังจะแบบบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนได้แบบยศนะคะบางคนกำลังจะมีแบบข่าวในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาการมั่นหมายเงินทองหรืออะไรต่างๆนานา5ใบหรือยังเนี่ยอีกใบหนึ่งเนาะ You on the right path นะคุณมาถูกทางแล้วนะคะแล้วช่วยคุณในเรื่องของการขจัดนะคะพวกเลข7ด้วย <laughs> ขจัดอะไรที่มันเป็นอุปสรรคด้วย ดังนั้นจงมีพลังและก็ศรัทธานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นของคุณฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ยืนยันพรนะคะ แล้วก็ message นะคะ จาก องค์พญานาคของคุณที่คุณนับถือด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ สาธุ